น้ำเถิดให้ยุ น้ำเถิดให้ยุค้า
Kalau kau suka hati tepuk tangan. Kalau kau
ค่ะ วันนี้นาดาจะมารีวิวอะไรคะ
ของเย็น
ไหนคะโชว์ก่อนค่ะ ของเล่นคืออะไรคะ
ไง
โอ้โพนี่อะไรอะ
ใช่ไม่อยากเย็นของหนูนะอันนี้มัน ของเด็กไม่ใช่ของผู้ใหญ่
อ๋อของเด็กค่ะ ไม่ใช่ของผู้ใหญ่ค่ะ โอเคค่ะ ไหนคะแกะข้างบนค่ะ นี่โชว์มาด้วยค่ะเดว
ลองแกะ หนูไม่ได้ผู้ใหญ่
โอ้ย ของเล่น
นะอย่าเย็นนะอย่า เย็นไม่ให้เย็น
ค่ะ
ถ้าว่าหนู
ค่ะ อันนั้นคืออะไรคะนายโชว์ข้างมะที่ค่ะ อันนั้นมันคืออะไร
ห้องครัว
ไหน
ยาม
อ๋อเป็นห้องครัวค่ะ
อย่าเย็นนะ
อันนี้เป็นห้องครัว
คือยา
อันนี้คืออะไรคะ โชว์ดู ช่วยมา มันคืออะไรคะ แอปเปิ้ล
เปิ้ลน้ำนมน้ำอร่อยมากเลยเจ้าจิ้มเองเปิ้ลหนูแล้วนี่แต้ว
อันนั้นแก้ว นี่ห้องครัวตั้งนี้ค่ะ ตั้งฝั่งนี้ให้โชว์ด้วย ตั้งฝั่งนี้โอเคค่ะ โอเค ห้องครัวค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ
หม้อ
โอ้ยไหนดูห้องครัวหน่อยดาที่
นี่
โอ้มีตะหลิว โอ้ยมีเตาแก๊ส ไหน
เดี๋ยวหนูจะทำกับข้าว
ฮะ
ทำกับข้าว
ทำกับข้าว
ใช่ น้ำ
อันนี้มันคืออะไรคะอ๋ออันนี้ที่กดน้ำค่ะ
น้ำ
ใช่ อันนี้ที่กดน้ำกินค่ะไหนโชว์ดูหน่อยดิ นี่ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ โอ้โหที่กดน้ำกินอ่ะเอาค่ะ
ไม่ให้เย็นเนี่ย ใช่ค่ะ
เอาตั้งค่ะ
เดี๋ยวเราจะกินน้ำก่อนนะคะ กินน้ำ
เดี๋ยวนี้คืออะไรคะ
ผักค่ะ ผักค่ะ
อ๋อค่ะอ๋ออันนี้เป็นตู้เย็นค่ะ
เดี๋ยวตอนนั้นหักค่ะหักค่ะเดี๋ยวตอน
ตู้เย็น อันนี้ช้อนค่ะ
หัก หักกาหักกาเดี๋ยวตอนจนตาหัก
โอเค อันนี้หม้อค่ะ
ใช่ตาหม้อ
อันนี้เป็นหม้อ
ไม่ให้เย็น อันนี้เป็นตู้เย็นเดี๋ยวเธอดูไม่ต้องเย็น
ไหนตู้เย็นไหน
นี่ไง
อ๋อ ตู้เย็นค่ะ
หม้อ
หม้อ หม้อไว้ตั้งบนไหนอะต้นบนเตาแก๊สไหม
ใช่ใช่
ป่าป่า ฮะเด้
ไกลหมดเลยว่าผี น้ำไข่น้ำตอนนะ
นี่
นี่น้ำ เสิร์ฟให้ยุ น้ำเสิร์ฟให้ลูกค้า
ฮะ
น้ำเสิร์ฟให้ลูกค้าคนนี้
อ๋อ อ๋อนี่หันมาทางนี้ค่ะทางกล้องค่ะกล้องไม่เห็นค่ะ นี่กล้องไม่เห็นค่ะ อ๋อ นั่นตะหลิวตะหลิว
นี่ให้ตายิ้วออกมาแล้ว ไม่ให้ เสียบ ไม่ให้ตายิ้วออกมาแล้ว
ฮะ
หนูชอบในของเล่นชิ้นนี้เมื่อกี้หมาไม่ซื้อให้มานานแล้ว
อ๋อ นาดาชอบอ่ะ
ใช่โอมีด
อ๋อมีมีดด้วย
ช้อนตับอันนี้
โอ้ย
เยอะมากมาที่หนูหั่นอันนี้เอาไว้อันนี้หั่น
อ๋ออันนั้นเอาไว้หั่นใช่ไหม
ใช่
เอาไว้หั่นมะม่วงไว้หั่นสับปะรด
หั่น
โอ้ย
หั่นเสร็จแล้วก็กิน หั่นเสร็จแล้วไข่หม้อ
อ๋อหั่นเสร็จแล้วใส่หม้อ
ใช่
อันนี้เอาไว้น้ำกินใช่ไหมน้ำกินค่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยน้ำกิน
เด็ดตด
<laughs>
น้ำกับอันนี้ที่ยางจ้านี่ยาง
ค่ะ
นี่ <laughs>
<laughs>
อันนี้ มันเปิดได้ด้วยนะโอ้โห นี่
ไหนคะ โอ้นั่นเปิดได้ด้วยค่ะ
อันก็อันนี้
ไหนดูค่ะ ไหนโชว์ให้ดูหน่อยค่ะ โอ้ไว้ใส่ของข้างล่าง ไว้ใส่ของค่ะเอาปิดค่ะ โอ
ต้องทำกับข้าว
้ย ทำกับข้าว โอ้ยหม้อใหญ่หม้อใหญ่นะ โอ้ยตั้งก็ไม่ได้หม้อใหญ่
เดี๋ยวถือให้ตา
โอเคค่ะ ไปตั้งอันนี้ไหมอ่ะอันนั้น อ๋ออันนั้นใส่อะไรนั่นใส่ในหม้อ
แล้วน้ำกินมาแล้วเดี๋ยวไม่อยากปิดต้อง
อืมเอาใส่ของอ่ะ
ใช่ ไม่มีของ
ไม่มีของ
ใช่เอา ใส่ได้ด้ วยนี่
อ๋อ
มาดูนี่ไข่ได้ด้วย
อ๋ออันนี้ตู้เย็นค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว เติมของ
หืม
เติมของ เติมของในตู้เย็นแล้ว เติมของในตู้เย็นก่อนนะคะนี่ตู้เย็นข้ามอยู่ดูนี่ ก็ปิด ได้ไหมนี้
ตู้เย็นที่กดน้ำ
ใช่ ใช่อันนี้เอาไว้ใส่ตาล นี่ไว้ใส่ตาล
ฮะ ไว้ใส่จาน
ใช่ นี่ไงตาลเอาได้ นี่ไงตาล
โอเคค่ะ
นี่ไงตาล
อ๋อ อันนี้ตู้เย็นที่กดน้ำค่ะ
ใช่ เดี๋ยวหนูทำกับข้าวก่อน
โอเคค่ะ
ข้าวก่อนหนู หิวแล้ว
อ๋อหิวแล้วเหรอคะ
ใช่
อ๋อทำเลยค่ะกับข้าวค่ะ
ตอนนี้จะทำมะม่วง
โอเคค่ะ
ตัวยาว
<laughs>
หนูชอบของเล่นชิ้นนี้
ฮะ
ชอบของเล่นชิ้นนี้ชอบ
ชอบเหรอ
ใช่
อ๋อนาดาชอบใช่ไหม
ใช่
อ๋อนาดาชอบคนเล่นชิ้นนี้ โอ้ยตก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 ค่ะตกตกตกค่ะ โอ้ตกค่ะเอาดีๆเอาดีๆค่ะ
ใส่ตรงนี้เลย
ไหนอะคะ
ใส่ตรงนี้นี่ โอเคเห็นแต่อันนี้
อืมตกเลยค่ะ
นี่ตั้งนี่ก่อนหนูจะใส่